สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ที่นี่ <laughs> นี่แหละครับ พากันนอน กินย่างหนูอิ่มแล้วครับ ห้วย ย่างหมูครับ แม่นย่างหนู นี่ครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ พากันนอนอยู่ตรงนี้แหละ นอนเอาเลขเอาหยังล่ะครับ เอาหนู หาหนู แต่ว่าได้มากินส้มตำครับผม เชฟชัยกำลังเซฟอยู่นี่ นี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ มีผ้าห่มหยังเรียบร้อยแล้วครับนี่ นอนอยู่ตรงนี้แหละ กางเต็นท์นอนกลางท่งพร้อมครับ
นี่แหละครับหนู
แล้วหนูใหญ่ ขุยคำใหญ่ๆ เลยครับนี่ แล้วมีแหละห้องน้ำหลายอยู่ ให้ปุ๋ยเพิ่นแน่ๆ แน่น เนี่ยปลามันนี่ <laughs> นั่งของหมอก <laughs> นี่ครับ กางเต็นท์นอนนี่ครับ มีเตา นี่แหละจังแม่น ชมทุ่งครับผม นอน วิถีบ่าวไทบ้านครับ นอนทุ่งไฮ่ทุ่งนา
บ่ มันมีแล้วกวนอยู่เราก็เป็นเหี้ย
ไปนี่มันได้การนะว่า
เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม
ว้าว
ครับ เดี๋ยวมานี่
กรอกครับ ในการดีกรอก
ก้อยงัวครับ ก้อยงัว รอบเช้าก้อยงัว
ได้น้ำมึงอยู่ไหนนะ
นี่
โอ้ยฝากเขาให้ขึ้นไป
ก่อน นี่นะ ฝากทุ่งนี่ขึ้นไปนี่
นี่วะหนทางสิวะ
ว่าไหนฝากกัน
โอ้ ยังเหลือเป็นโตอยู่ครับ หมู
สุดยอดครับ รมควันจักหน่อยก่อน
โอ้ หน้าไม่ปีนี่
หน้าพวกมันบัวบาน ตัวลงไปอีก
หน้าไม่ปีได้ทั้งไต
เออ
โอ้โห นี่ครับ จังแม่น ข้าวจี่ครับผม
ห้องพุ่น
นี่ครับ กำลังเฮ็ดข้าวจี่ ปั้นใหญ่ๆ เลยล่ะ
นั่น
ข้าวจี่ว่ะ
โอ้ย ท่านได้จี่อยู่
กำลังปั้น กำลังปั้นอยู่
โอ้ย
ครับ ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วครับ กำลังจี่ข้าวครับผม อุ่นข้าว
ว่าสิจี่ แต่ว่าบ่เป็นถ่านเลยนี่ มันบ่เอาถ่านเลยแม่
มื้อนี้จังได้เอาถ่านอยู่
บ่เอาถ่านเลยใส่ถ่านนี่ เอาแต่นกขุม
มันกินได้อยู่บ่ใส่
โอ้ ส้มตำ หน้าตา ใส่บักกอกครับผม งานเลย เชฟว่าบ่แซ่บไปหาหมออีกแล้วครับมื้อนี้ ถ้าบ่แซ่บเพิ่นว่า
ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอ ใครอยู่บ่ว่าผู้ใดกินไรหา
บัดทีนี้ครับ เริ่มจี่ข้าว ข้าวจี่แล้วครับ บัดทีนี้
โอ้ย จี่ข้าวเลย
โอ้ บ่แม่นจี่ข้าวครับผม เขาเอิ้นอุ่นข้าว
อุ่นข้าวกับตำบักหุ่ง ยามเช้า
ยามเช้าๆ ครับผม
อุ่นวิถีใหม่
นี่แหละ บ่ได้ใส่หวดเด้ครับ ใส่ไม้เสียบเอา
เจ้า ร้อนกับตำบักหุ่งมันเผ็ด ยามเช้านี่ ว้าย
โอ้ เผ็ดอีหลีเว้ย แสบท้องเลยว่ะ อุ่นมิติใหม่ครับผม นี่แหละเขาเอิ้นอุ่นข้าว
กันด้วยกัน
นี่ครับ อุ่นข้าวครับผม
นี่ไม้อุ่นมัน
อุ่นข้าวมิติใหม่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ครับผม
อุ่นข้าวเลย
ใส่บักกอก
มันจี่แล้วอุ่น
เขาเอิ้นอุ่นข้าวครับ เพราะว่า
อุ่นข้าวมันฮ้อนกับตำบักหุ่ง
เพราะว่ามัน
ยามมื้อเช้าอยู่เว้ย อยากก็เป็นหยังเนี่ย มันมีกินเพิ่มมื้อนึง
เดี๋ยวจะเฝ้าอิ่มคักเด้อ จุ ยามเช้าอีกพร้อม ว่าเนื้อมันได้การเด้เนื้อ ไปอยู่นี่แล้วมันจังได้ใหม่อยู่ นี่เขาเอิ้นจี่ข้าวครับผมนี่ ก็ยังเซฟใส่นี่
โอ้ย
นี่ เอาลงแมะเลย ครับ หมูยังเหลือเป็นตัวเลยครับ
อุ่นไว้
หน้าโครงการนอนตากหมอกเนาะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ มาเอาบรรยากาศจังซี่เด้อ เข้าดาวน์กันเด้อครับ ปีใหม่ โอ้ แต่ว่าโควิด
เข้าบ่ได้
มีหยังก่อน ไอ้อยากว่าหยังก่อน โควิด ย่านได้โควิดไปสั่นนะ โลกคำถึงนะครับเด้อ โอ้ เสร็จนะครับ หนังกรอบๆ ไปเลย
ย่านตะเบจีเนาะเผาเลย
อร่อยครับผมร้อน นี่ครับกินแบบนี้ครับกินไปยับวันต้องเอาให้สุดเลย เอาเศร้าต่อ
แปะใส่ แปะใส่
งานเลาะอยู่เบิดเมื่อ
ไม่รู้มาแปะใส่
ส่วนเมียแล้วเราโอ้ย
นี่นะครับเราต้องเอาให้สุด กินแล้วแล้ว นอนกลางทงกลางท่าแหละครับหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับในการ ตำสามเที่ยเลยครับตำหุ่งแต่ว่าขึ้นสามโคกละโคกที่สาม ตอนเช้าๆอีก
โอ้บอกเราไปดิอุ่นได้ไหมนี่เย็นเลยก็อุ่นได้ หมดเลย
สวมเบิด
เราหนุ่มเฮ้ย
กูเสียหรอกว่าสวมเบิดยังคือเก่าอยู่
แบบมึงตัว
เอาสวมมากินนะ
ใส่
น้ำสวมเบิดได้นี่แล้วสวมยังอยู่
ประมาณสามบังสี่บังใหญ่ครับผมที่ใส่รถเบิดแอดแลด
เบิดจนเขาเมียบ่ได้จนนอนเลยเถียงนาเลย
ครับ โอ้ เบ้าหนุ่มมา ใช่ล่ะเอาไปมาเลยเขาจี้รีบ่เซ็ต
เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่
แนะนำเย็น
เกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อ เกี่ยวบ่
กล่องเขาเลยเนี่ย
ครับผม
ฮะ
กล่องเขา
โอ้ย
นี่เปล่าไอ้บ่
ฟากป้าไว้ไปพุ่น
พุ่นฟาก
ฟาก
หน้าตาสู้ไป
ปรุงไปพุ่นอีก
พุ่นฟังเฮาพุ่นบ่
ฟากทางหินไปอีก
เลี้ยงก็ได้ก่อน
เบอร์ตุน
เออ ละป้าอ้อยล้างเกียงเพิ่นไหม ครับโอ้ ในการบรรยากาศนี่แหละต้องเอาให้สุดครับผมต้อง นี่แหละนอนกินกลางทงนอนกลางทงเลย โอ้เขากีอีหลีครับ <laughs> อันก็พี่แอบเดี๋ยวเขาเอิ้นอุ่นเขาครับผม <laughs> ของเสียบใจดิเขาเอิ้นจีเขาเดี๋ยวบ่
จี้เขาเล่น
นี่ครับเขาต้องเอาหนังกับนี่
แล้วมากับมาเผาเขา
เสพใส่เห็ดถูกต้องแล้ว ที่ผ่านมาที่เห็นนั่นบ่แม่นเขาจี้นั่น
ผ่านมาอุ่นเขา
อุ่นเด้อล่ะสิท้าใส่ไข่นี่ก็เลย นี่มันจังแม่นเสียบใส่
บ่ได้จี้เด้ออุ่นเขา
เออ เดี๋ยวเอิ้นจีเขาครับผม ไม่ใช่ข้าวจี่ นะครับกินย่างไปเรื่อยๆครับอุ่นไปเรื่อย
ต่างมาเยี่ยมเจ้าทุกมือแล้วแต่พับ
พับง่าย
เป็นไงครับ นอนได้ตัวดีบ่เมื่อคืนนี่
ยอดครับ บ่ได้ฝันหยังเลย หลับอย่างเดียวครับ
นั่นละ
ข้าจะหลับลืมฝัน ในบรรยากาศ
ฝันว่าเขาเจ้ายิงปืนไหม ใส่ไปซั่น
ครับ ผลงานนอนทุ่งไฮ่ทุ่งนาล่าหนูกันครับ กินย่างหมูพร้อม ได้การเลยเด้ อากาศบ่อันนี้ปานใดครับ เลย
บ่ได้ยิงเลยใช่
บ่คือช่วงไปนอนนาบ่าวเด้ๆ มันหนาวคักช่วงนั้นครับ หนังขายดีกว่าเนื้อครับผม หนังกรอบๆ
แปะใส่เดี๋ยววันนี้แหม โอ้ย มันก็บ่ได้กินแล้วเนาะ ชวนกันมาเฮ้ย
ผมนี่แหละ
เราไปนั่งเล่นเบอร์ตุ้ม ปืนหัวแปะ เออว่ะ
นี่แหละครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาที่เคยมาใส่เบ็ดกับพี่แอบแหละครับ ได้ปลาไหลอยู่นี่แหล้ว
เขาละ
เถียงดีเด้ มันเนี่ยครับ บรรยากาศดี
เขียวสะอุ่มคือเก่าว่ะ
เออ อยู่ไกล
ครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้อ
ได้ปลายางมันหนูหลายเลย
ดูแลของแล้วครับ มาอยู่นำท่งนำท่าแล้วครับผม เพราะว่าช่วงนี้ทำตามหยังเกาะโควิด โควิด ครับผม เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวสิไปซื้อเนื้อมาก้อยจุเดิก โอ้ จุตอนเช้าอีกครับผม สวัสดีครับ